ที่นี่ สุราษฎร์ธานี หล่อซะเช้าเลย งามไส้
นี่เป็นอากาศยามเช้า 6:10ค่ะ หมอกเต็มเลยนะคะ
หมอกเยอะมากอ่ะ อิจฉาคนใต้ขึ้นมาทันทีเลยเขาได้อยู่ในสถานที่ที่แบบ สวยมาก สวยจริง ตื่นเช้าๆขึ้นมาจิบกาแฟ
วู้เลยเหรอคะ
ยิ่ง จิบกาแฟอุ่นๆตอนเช้าๆกอดสาวนมโตๆ
ไม่ใช่แล้วอันหลังอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
ว้าไม่มี
เอา ก็ไม่มีอะสิ
ว้า
มีก็เห็นแล้วดิ
ไม่มี
จะบ้า ก็ไม่ได้รู้จมูกนี่
แม่ก่อนแม่ขับแน่นอน อ่ะ ตะขบลูกถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะช่วยพ่อด้วย พ่อหวาดกลัวเหลือเกินแล้ว ซ้ายก็สวนยาง ขวาก็ป่ายางโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนอย่าเพิ่งดับเครื่องนะ ยูโรอย่าเพิ่งดับเครื่องทิ้งไว้แป๊บนึง
เพื่อนทักทาย คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เล่นได้
จะลองเหรอ
ฮะ
จะลองเอาลงเหรอ คิดดียัง
เล่นกัน
อ๋อ จะต้องเอาเชือกจูงเปล่า
จากการที่เราเป็น หมอจำเป็น
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กัด
วิ่งหนี
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
วิ่งหนี
ไม่กัด ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัด
เห็นไหม
ไม่กัด
ไม่กัด เอ็มอย่าไปหมุนเขามาก
มาไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ก็ไม่กัด
นานๆตะขบจะเจอเพื่อน แต่ตะขบก็ไม่กัดค่ะ
ไอ้ท็อปโอ้โหจะวิ่งอะไรขนาดนั้นเชียวล่ะ
ก็เขาอยากเจอเพื่อน
ก็ทำใหม่ก็เห็นกันแล้วเนาะ ทำใหม่